คนหมายเลข9ค่ะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเลข9เนาะไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องพูดเยอะคนหมายเลข9เป็นเลิศทุกด้าน เป็นเลิศทุกด้านแต่คนหมายเลข9นะคะคุณต้องเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีแล้วสอดคล้องเพราะคนหมายเลข9 1เลขเป็นมงคล2เลข9คือความก้าวหน้าทุกมิติทุกด้าน นะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำมีอำนาจมีบารมียิ่งใหญ่ชนะเลิศเป็นผู้นำเป็นผู้เสียสละ หมายเลข9เป็นเลิศทุกด้านค่ะเป็นผู้เสียสละเพื่อให้คนอื่นนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอหมายเลข9เป็นแบบนี้จริงๆค่ะคนหมายเลข9จะเป็นเลิศแบบนี้ทุกด้านเลยโอเคเวลาหาเงินเราก็รู้ว่าเราหาเงินแต่จิตอะค่ะมันไปนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอให้พ่อแม่รอดให้ลูกรอดให้สามีรอดให้คนนู้นนึกถึงคนนั้นนึกถึงเพื่อนนึกถึงคนนี้พอเราจะได้อะไรดีๆเราก็อยากแบ่งปันคนนั้นเฮ้ยอยากให้คนนั้นมาลองทำแบบเราดูมันดีนะมันเลิศนะอะไรแบบนี้ค่ะคนหมายเลข9จะเป็นแบบนี้ คือเป็นอัตโนมัติเลข9ไม่ได้ไปอยู่กับใครง่ายๆที่ครูเคยเล่าให้คุณฟังอะค่ะใครที่ฝันถึงเลข9หรือใครที่ฝันถึงอะไรก็ตามแต่แบบนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะครูบอกเลยครูไปแบบดูหลายศาสตร์มากนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณมีเลข9ปิดท้ายบัตรประชาชนคุณคิดดีพูดดีทำดีทำบุญทำทานอะไรที่เป็นสิ่งดีเกื้อหนุนชีวิตคุณคุณทำเถอะเพราะคุณจะดีทุกมิติเลย คุณแทบไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยค่ะคนเลข9นะคะการที่มาตกเลข9ไม่ใช่เรื่องที่แบบบังเอิญเลยนะคะเหมือนนพเก้าเช่นเดียวกัน คุณไปดูนะคะเลขนพเก้าหรือเลข9เป็นเลขที่สูงเป็นเลขที่สูงสุดแล้วเป็นเลขที่คนที่มาใช้ต้องมีบุญและมีบารมีนะคะอย่างที่ครูบอกคุณว่าครูไม่เคยกลัวใครที่จะมาก๊อปคำว่านพเก้าเพราะครูไม่เคยกลัวและครูไม่เคยทำอะไรเขาด้วยนะคะคิดดีส่งบุญค่ะครูเห็นมาเยอะค่ะคนที่ก๊อปปี้แบรนด์พยายามก๊อปปี้สินค้าพยายาม ชื่อก็ยังเป็นนพเก้านะคะลดความอ้วนนพเก้าอะไรสารพัดครูรู้หมดค่ะแต่อย่างที่ครูบอกคุณค่ะไม่ต้องไปโกรธไปแค้นไปอะไรให้อภัยแล้วก็ส่งบุญให้เขาเพราะฉะนั้นเราจงเป็นใจที่มีจิตที่ดีเป็นจิตที่ให้นะคะ